ชิมดูชิมเพราะว่า
น่าจะปีที่แล้วหรือเปล่า
แปะ ฉีดที่เดียว
ดมเนาะดมดู
มันบูดไวนะเธอเคยใส่ธรรมดา ต้องช่องฟรีซแต่ถึงจะอยู่ได้เป็นปี
ไม่ใช่ชิมดู
ให้แม่ดาไปเอาใบสดก็ได้
ไม่กล้าชิมอยู่แล้ว
อันนี้ใส่ได้ไหม
เอาไปใส่น้ำยานาง
ให้ป้าดาไปเอาไปสุดๆมาลูก
ต้องไปเอาหรอกนะ
เออไปเอารถป้าดา
เออนั่นแหละถ้ามันได้แล้วก็มันได้
ไม่ไปเอาเลยมัน
ไม่ประดามาชิมอันนี้ก่อนเขาไม่กล้า
อันนั้น ไม่ได้
อ๋อให้ไม่ได้
ชิม
ไม่กล้าชิม
พิสูจน์ก่อนใช่ไหม
เออให้ประดาพิสูจน์ก่อนว่ามันใช้ได้ไหม
เอา ก็ซิมเบิงเลย
นะ
มันอยู่ในตู้เย็น
อาชิมเบิ้ง
ไหน
มันต้องมีผู้เชี่ยวชาญ expert
โอ้น้ำยังเขียวปีอยู่เลย เห็นไหมตอนที่ยาพามาให้เรายังอยู่ได้ตั้งนาน
บอก
มันเป็นอะไร
ก็ซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้
เออพอกะวาอยู่
เป็นอะไร
อ๋อ
กินใบยะนาง
กินมายะนางเรียบร้อยใช่ไหม
กินยังปกติใช่ไหม
ยังใช้ได้อยู่
ดมชิมเบิ้ง
กินแล้ว
ชิมแล้ว
เขา
กินแล้วเนาะ
เมื่อกี้
ชิมแล้วเมื่อกี้เขาชิมแล้ว
ไม่เป็นไรก็เอาเลย
ยกขวดกินอยู่เลย
ถ้ามันได้ก็เอาเลย
มาเขาพิสูจน์ด้วยคนเปิดฝามา
อ่ะป้ารู้สึก ได้
ขม
ก็กินใบยะนาง
ก็ใบยะนางเนาะ
อ่ะได้แล้วก็ยิ่งดีเลยแต่ประคังหม้อเลย
ขม
ผมเหรอ
ใส่หม้อนี่
ใส่หม้อเลยนะแกงเลยนะ
ใส่หม้อ
ไม่ได้เอาสิพิสูจน์ด้วยยัง
แกงหม้อไม่ได้เลยเหรอ
เออ
แล้วค่อยว่ามันได้อยู่นะใบเตยใบที่ให้เสือ
ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้มันดำแล้ว
ไม่ได้พิสูจน์ดีกว่า
เวลาไปยี่นะมันแดงนะมันแดง
ค่อยอ่ะ50-50 ค่อยอ่ะ
อืม
ไปสิ
ต้องชิมนะไม่ได้ดมอย่างเดียวไม่ได้นะ
ไม่ได้ลองชิมสิ
มันต้องดมด้วยเลยต้องกินด้วยเลย
เอา
ต้องกินด้วย
แต่ว่าไปเอาใหม่เลยก็จะดีกว่า
สบายใจกว่าบอก
เรื่องมากหลายคนตรงนี้ว่ากว่ามันจะสุก
ไม่ถ้าใบยะนางถ้าเก็บไว้นานน่ะมันนั่นนะมันเก็บไว้นานมันก็จะเปลี่ยนสีนะเราแกงไปมันก็ไม่เขียวความจริงมันก็ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันจะไม่เขียวนะ
ข้าวเหนียวบอกป้าที่บ้าน
เออข้าวเหนียว
เดี๋ยวทำไมไม่ใส่
เดี๋ยวแป๊บเดียว
อ่า ข้าวเหนียวยากที่
ถ้าเห็นเขาขายเขาก็จะซื้อเลย
เออเสื้อรวมมันมีแห้งมันมีแห้งมันเข้ามีแห้งนะมันก็เลยเป็นใสๆมันใส่ข้าวมันไม่แห้ง เดี๋ยวไปเอาใบอันนั้นนะไปเอาอันแกงเสื้อสะอมแล้ววะแกงเสื้อบางเงาแล้ววะ
พี่เสือสต็อป
เออหกคอยเนี่ยแอนเอาออกให้เนี่ยออกเลยเอาออกเลยแล้วก็ถ่ายใหม่
โอ้กล้องหน้า
แกงใส่อะไร
กดออกเลยกดแดง
กดออกเลย ไปเอาสะอมมาเสิร์ฟอยู่อ่ะ ขี่จักรยานไปเอาเข้าเดียว
หมายถึงว่าแกงหน่อไม้ใส่ส้มอย่างนี้บอก
อยากใส่อะไรก็ใส่อยากไปหาเห็ดมาใส่ก็ไปหา
เห็ดไม่มีแล้ว
เฮ็ดนะมันไม่ได้ดอกฮัดเลยเบอร์เฮ็ด
เดี๋ ยวไปเอาเห็ดมาให้
เออหลังบ้านเองน่าจะมี
ไม่มีแต่ไม่ในตู้เย็น
เก็บไว้อ๋อเออ
โอ้ เดี๋ยวเห็ดพอดีหรอก
เอาแช่รถก่อน
แค่แตงหวาน
อืมว่าแต่ เอามา
ที่ว่าไหน
ไปเลยมันก็ใส่ไปเถอะ
เอาหมดเลยยะ
เอาหมดเลยบอก
เออ
มันเป็นผักเนาะ
มันอ่อนด้วยน่ะ
ป้าแล้วไปเก็บผักเน่าบอกแพ้ผักเน่าน่ะ
นี่ค่อยจะตั้มให้นะค่อยตั้มละเอียดก่อนก็
ผักเน่าคืออะไรล่ะ
ผักคะ
เฮ้ยเรียกแต่ละอย่างฟังแล้วงง
บอกแพ้ดอนเฮาดอนเฮาดอนเฮา เออผักเน่าบ้านเขา ผักขะนั่นซากมันน้อยน่ะนะ
ไม่ได้เอาโคกใหญ่มาก
ก็แต่หน่อไม้สวยเนาะ เดี๋ยวเขาถ่ายหน่อไม้หน่อยที่มันสวยจัง
เอาเลยบอกปลูก
นี่หน่อไม้จากซีเดอร์เดี๋ยวทำไมถึงงามแท้
เพิ่นกำลังไปเก็บอันนั้นเฮ้ยเพิ่นกำลังไปเก็บผักอันเน่าเฮ้ย
มีน้อยพอดี
หน่อไม้ปะมาจากไหนย่า หน่อไม้
หน่อไม้มาจากกกตูมประดาเอามา
อ๋อ หน่อไม้จากกตูม
เสือเอาข้าวเหนียวจากตรงไหนมา
ฮะ
เนี่ย
ค่อยว่าข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวในถุงไง
สมพ่อ บ่ได้แม่นข้าวแซ่แล้วหากระแซ่สมพ่อมันจะตามบ่แหลก
มันไม่ใช่นะเนี่ยค่อยตำค่อยอย่างนี้
พี่เพิ่งแช่ใช่ไหม
เอา แค่แล้วก็เดินมา
นั่น ก็คือว่าบอกสั้น เขาพูดถึงว่าข้าวที่ป้าในบ้านเราแช่ไว้แล้ว
เพราะว่าข้าวเหนียวนะ
หมดมันขึ้น
มันขึ้นตรงฝั่งนี้ก็มีหย่อมนิดเดียวก็ได้
ก็ไม่บอกมัน
ไม่มันขึ้นเต็มจานประมาณไปล้างรัวแล้ว
เพราะมันจะต่ำบ่แหลกคอยว่าอยู่มันเป็นเม็ดใสๆของเรา
ค่อยดูแล้วมันไม่ใช่นี่หว่า
โอ้ยเนาะ
หมดขึ้นเราก็อันนั้นได้ล้างแค่
เสือเอ้ย
เออก็ยังว่าโคตรแท้ตั้งแต่เมื่อวานนี้มันก็ยังยาก
นั้น
ข้าวแช่ตั้งแต่เมื่อวานให้จับเบิ่งอ่อนหน่วยมันที่อ่อนหน่วยเลย เสือ
ตอนแรกเขาจะเอาถ้วยนั้นมาแล้วแต่ว่ามัน
เอามาได้เอามาล้างน้ำได้เอาขาวสาวเอามดออก
มดมันเยอะเกิน ไม่ มันไม่มีที่จะให้แบบกินแล้วเข้าใจไหมมันต้องกินเอาแบบ
เมื่อเช้านี้ค่อยเก็บเอาไปไว้ยัง
คั่วหวานหวานนะมันกินคั่วหวานมาหมดแล้วเหลือแต่แป้ง
ไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นเลย
อืม
แทนที่สีบอกว่าข้าวเพิ่งแช่เลยเขาต้องเอาข้าวแช่ตำ ไม่
ไอ ต้องใส่น้ำขวดม่วงนะปุ๊
น้ำขวดม่วง
ปลาร้าหมดยังใกล้หมดแล้ว เอาขวดม่วงให้หมดก่อน
เออเอา
เห็ดฟางมาแล้ว
ว้าว
ถามหาเห็ดเห็ดก็มา
ถามหาอะไรอะไรก็ได้
ไม่ต้องไปเก็บเห็ดของเราแค่เปิดตู้เย็นก็ได้มา
เดี๋ยวไปล้าง
เห็ดขึ้นใน
กี่ดอก
ก่อน
ตู้เย็นใช่ไหม
แอนนี่
อืม
เดี๋ยวไปล้างเห็ดก่อน
มีกี่ดอกแอนนี่ มีกี่ดอก
มีมันบานอยู่
เอาอันนี้ไปด้วยนี่
มันบาน โอ้อันนี้เก็บมาจากไหนนี่
มันไม่ได้ได้ดอกเดียวเหรอ
มันแห้งของประดานะค่อยเปิดเบิ่งอ่ะเราไม่ได้สูงกว่าฮะ เราต้องทำให้มันชุ่ม
มันไม่ชุ่มหรอ
มันแห้งแล้วน่าจะฉีดน้ำสักหน่อย
เออฉีดน้ำเซอร์
เออเพราะฝนมันไม่ตกหลายวันเนาะ
มันต้องฉีดน้ำใส่ให้มันชุ่ม
ฝนมันไม่ตกมา2 วัน ขนาดเราก็ปิดผ้าใบไว้มันก็ไปอยู่เหมือนเดิมมันไม่เจอ
เอาเสื้ออยู่กับพักเน่าเนี่ยเราไปเอา
โอ้มีคนเหลือใส่ไปรถ
เนาะละลายที่ เขาไม่ได้กินแล้วนะเขาละเจ้าใส่ไหมไข่เต่า
อาย่าไม่ได้กินเหรอ
โอ้ยกินจังใดแกงหน่อไม้ใส่ยานางใส่ปลาร้าใส่
อ๋อปลาร้าเออหน่อไม้ก็ไม่ได้ปลาร้าก็ไม่ได้
เบิดขวดคุยางอะไรจะเราจะกินได้
มีแต่ของที่สำแดง
กินไม่ได้แต่ซดน้ำนั้นได้แล้ว
น้ำก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นเลย
เหมือนที่อะไรนะคนเกลียดปลาไหลนะ
อืมเก็บตัวกินแค่เลย
<laughs> ไม่กินปลาไหลจะอ้วกเลยต้มน้ำโอ้แซ่บแต่คนที่มากินปลาไหล
น้ำมันเอา
มีช่องคลิปเรียวสองผัวเมียนะโอ้ยมีแต่คนดูหลักล้านมันถ่ายเล่นสองคนนะ มันบอกว่าอะไรนะ
คนก็คือเบิ่ง
อะไรนะมันแกงหน่อเห็ดเออมันแกงเห็ดเต็มหม้อเลยนะแล้วไอ้ผู้ชายบอกว่าโอ้ยแกงเห็ดน่ากินแท้เขาอยากจะแบ่งไปให้แม่เขากินแน่มันบอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกกว่าฉันจะไปหามาอะไรเงี้ยมันทุบมันไปมันแบ่งให้นะแต่แล้วพอผู้ชายบอกว่าโอ้ได้ข่าวว่าวันนี้แม่จะขายที่จะแบ่งที่บอกว่าเอาไปหมดหม้อเลย ตลกตลก
อืม
น่าเล่นกันนะ
เอาย่าอ้าวย่าไป
เมื่อกี้นี้ค่อยไปเปิดช่างไม่ได้คลิปสอนให้ป้าดูป้าบอกมันได้เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า กระปุก ปาดเลย
พี่ก็แสดงกับปุ๊เนาะแต่แล้วปุ๊ก็ทำแกงไง
อะไร
พี่ก็บอกว่า โอ้แบ่งแกงไปให้แม่กินสักหน่อยวะ
ไม่ได้หรอก
ว่าฉันจะไปหาเห็ดมาลำบาก เอ๊ะวันนี้ได้ข่าวว่าแม่ จะแบ่งที่เนาะอย่างเงี้ยลูกชายบอกว่าจะแบ่งที่ให้เท่ากัน ปุ๊บเอาไปเลยเอาไปเลยหมดหม้อพี่เอาไปเลยรีบไปเลยเลย
จริงเหรอ
มันรังลงคลิปเรียวคนดูตั้ง 2-3 ล้าน
เหรอ เออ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 ตลกเนาะ
เออ ยกไปเลย
พี่แอนอ่ะบ้านพี่แอนอ่ะ
เออ
ครอบครัวโตแล้วคุณดูดิ
เออ
เล่นได้เลยสามแม่ลูก
สามแม่ลูกยิ่งดีนะ
เออ
ไม่กลัว
ไอ้นั่นตลกเหมือนกันนะ
ไม่กลัวมันจะไม่เล่นกับเราหรอกพี่
ไอ้นั่นอ่ะ
โอ้ยเห็นชุดทหารยังเล่นด้วยเลย
ไอ้นั่นไงที่แบบเวลานั่งกินข้าวใช่ไหมพอลูกเดินมาแอนก็
เออ
เอากับข้าวซ่อนเอาไว้
เออเออมันอยู่กันสามคนเนาะ
เออ
แอนก็บอกอ่ะ
แม่มีอะไรกิน
เวลาใช้ไปซื้ออะไรมันก็มีซื้อแล้วเวลามันมาแม่มีอะไรกินบ้างไม่มีอะไรลูกมีแต่น้ำพริกอะไรก็
เออ
เออคนเล่นทุก
พูดไปดิ
เออ
ช่องเลยนะ
เออ
เออเฮ้ยป้าในบ้านแกหัวสมองดี
ก็ฮาทุกช่องนะ
เออ
ไม่คลิปเรียวเขาเล่นกันอย่างนี้จริงๆนะแม่ลูกอ่ะ
เออเออ
เขาเล่นกันอย่างนี้ไม่มีอะไรลูกแม่กินปลาร้าเลย
อืมเราเอาอะไรมาคุมแบบนี้ไม่มีอะไรเลย
เออไม่มีอะไรเลย
ไม่ บางทีเราซื้อผลไม้มาเนาะซื้อทุเรียนมาเงี้ย
เออเออ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกลูก
เออนั่นแหละเล่นเขาก็เล่นกันอย่างนั้นนะคนดูเยอะมาก
เออเออ
แล้วคลิปเดียวมันแค่นี้เดียวเนาะ
10 วิเอง15 วิเองสั้นมาก
แค่พูดก็ตลกแล้ว
เออ
อันนั้นค่อยผ่าตอนที่เรากินดีกว่า
ล้านหนึ่งได้ 800 เขาโชว์ให้ดูแล้ว
แกงจะได้ไม่ตอม
คลิปเรียวคลิปช็อต
เนี่ยดูเอาไปก็ไม่ได้กิน กูไปมันก็อยู่ในตู้เย็นมันไม่ได้กิน
ของน้ำมนต์ที่ใครป้าถ่ายลงมาเมื่อกี้ที่คนดูเยอะๆได้43 บาท ได้43 บาทแล้วก็ 1.23 บอกว่าเนี่ยแค่2-3 วันได้เท่านี้แล้วก็ ถ่ายแบบ
ก็วิ่งไปเรื่อย
มันจะวิ่งไปเรื่อยๆป้าบอก นี่บอกว่าไม่ได้ฟังด้วยเหรอ เขาจะเสีย
ๆแกงให้ดู
เรียบ
หน่อไม้ต้มสดๆมาเก็บจากหลังบ้าน
โป๊ะพลาเจ้าใส่อะ
ฟักทองอยู่ริมรั้ว
โป๊ะ พลาเจ้าใส่อะแกใส่น้ำเยอะๆเด้อ
ใบแมงลักเก็บที่สวน
ใส่น้ำเนี่ยใส่เยอะแล้วก็เอาน้ำข้นๆมันแต่อย่าเอากากข้าวใส่
ไม่ต้องซื้อเลย
มันจะไปบานในหม้อ
อะไร
เวลาเราใส่แกงเนี่ย เข้าใจไหมคำพูด
ไม่เข้าใจ
อืมคือเสือฟังไม่เข้าใจ
นี่เวลาเราจะเอาแกงใส่น้ำเนี่ยเอาพริกเนี่ยเพราะว่าข้าวมันเป็นเม็ดอยู่มันไม่ละเอียด
อืม
เวลาเราเอาน้ำใส่เนี่ยเอาน้ำมาจากน้ำก็ได้ใส่เนี่ยเราจะซ้อนเอาแต่
อ๋อ
น้ำข้นๆมันใส่หม้ออย่าไปตักใส่หมดถ้าตักข้าวหมดนะ
มันจะไปบาน
ข้าวใต้นี้นะมันก็จะบานมันเป็นข้าวอยู่ในหม้อเลย เพราะเราตำไม่แหลกไงเข้าใจไหม
บานเป็นเม็ดข้าว
ไม่เป็นไร
เออเนี่ยมันไม่แหลกแล้วเนี่ยมันได้แค่นี้แหละ
ไม่เป็นไรมันก็เป็นอย่างนั้นแหละข้าวเบื่อมันจะไปบานอยู่ในหม้ออยู่แล้ว
แต่ค่อยแกงค่อยก็จะซ้อนเอาแต่น้ำมันก็เป็นเมือกพอแล้วถ้าเราเอาเม็ดข้าวไป
อ่ะก็แกงเลยฉะนั้นมันไม่ได้ยากอะไรนี่เยอะๆนาก็ใส่ป้าที่บ้านก็ใส่
บางที บางที
เอก
ใส่เหมือนป้าที่บ้าน
พอดี
คู่หูเรากำลังไปหาน้ำยะนาง
พูดอ่ะ
เออต้องหาใบน้ำมา
ขี่รถไปทางจำปาดง
เอา
ก่อน
จริงเหรอ
เออ เขาไม่ได้ไปเก็บแถวนี้เขาขับรถไปทางนู้น
ในหมู่บ้าน
ไปวัดจำปานู่น
ในหมู่บ้านนู้นงั้นรอก่อนสักพักหนึ่ง
เอาเราก็ทำเลย
เอาอะไรก็ทำก็บอกไงบอกอย่าเอาค่อน
ก็ทำ ไม่เป็นแบบป้าที่บ้านพูดไงมีหนูมีแต่ตักใส่ไปเลย
ตักใส่เข้าบานเต็มหม้อเลย
มีบ้านมันมีบ้านของ
เอออันนั้นป้าที่บ้านก็ทำ
บ้าน
ไป
เอาไป
ของนาย
นี้
ยานางมาก็ทำ
อามแล้ว
เออนั่นแหละอยู่ใกล้ๆตรงนั้นแหละค่อยเห็นแล้วเต็มรั้วเลย
เออเออ
อืม
อืม เนี่ยมันจะเป็นเอาเราก็ใหญ่ไปเอาก้นหม้อ
เอา เสร็จ
นี้
พอไปยานางมา
อ่ะตกลง
เหลือแต่ใบ
ก็ใส่
อันเนี้ย
ยะนางนี่เอง
ไอ้เนี่ย น้ำยานาง
เสร็จแล้วแกงเลย
แล้วก็จะเอาแต่น้ำมันก็จะเป็นข้น เพราะว่าข้าวมันอยู่ก้นเลยแต่ไม่ได้กินข้าว
ถ้าแกงอย่างนี้เขาไม่ใส่กระชายใช่ไหม
ไม่ใส่
อืม
มันจะใส่ แค่นี้เองเนี่ย ใบมันเป็นเม็ดข้าวอย่างนี้
อืม
ถ้าเราใส่หมดเนี่ยข้าวมันเต็มหม้อเลย
อืมเอาแต่น้ำมัน
เอาแต่น้ำ
อืม แล้วก็ทำให้เขาไป
เนี่ยทีนี้ก็แกงเลย
อืม
สอง สี่ห้า
รวม
ได้เอาอะไรเพราะแค่นี้มันก็เป็นเมือกแล้วเนี่ย
อืม
แต่ถ้าให้มันข้นตำก็อีกมันก็ข้นอีกตำจนกว่าข้าวจะเละ
เออไว้ก่อนไว้ก่อน
แค่นั้นก็ข้นแหละ
มีคลิปของน้ำมนต์ที่ป้าลงในเฟซอะคนกดไลค์ตอนนี้9,000น่าจะได้ประมาณ200 กว่า
ไปดูดิที่เขาให้ค่อยดูให้แบบ
ไม่รู้ว่าในเฟซเขาจะ สร้างรายได้หรือยัง แต่จ่าเอ็มลงมาเปิดแล้ว
เสร็จยัง
คนกินหิวแล้ว
รอน้ำยานางอยู่
เราย่างด้วยยังไม่ได้กด
เริ่มเขียวยังฮะเริ่มเขียวยัง
ตอนนี้เราก็รอใบย่านางอย่างเดียวนะคะ
อ๋ออีกนาน
ใช้เวลาพอก่อนเกลือออกก่อน
อืมไม่ใช่ว่า มาใส่น้ำลงไปแล้ว
เอาไม่ทันตอนนี้นะคะ
ใส่หม้อด้วยไหม ฮะใส่ทุกอย่างใส่หม้อด้วยไหม ใส่
หม้อห้ามใส่นะ โอ้เขียวสวยมากเลย
ป้าน่าจะโยนไปตรงหญ้าเลยหม้อ
นะท่านจะ เพิ่งออกพูดจากโรงพยาบาลมาลุกไม่ทัน
อืม
เทพกระทะหม้อ
เราจะรอจนกว่ามันจะเดือด ระหว่างที่เรารอเราคงได้กินตามมะละกอแล้ว ไอ้ปุ๊วิ่ง ไหนคือสกูตเตอร์ไม่มีบ่
โอเค
โอ้น้ำแบบพอดีกำลังข้นเลยนะเนี่ย
นี่
อืม โอ้แบบนี้แหละโอเคเลย
ขี้มือยาชีใช่ไหมเนี่ย
อืมน้ำนัวอยู่ที่มือย่า
ยอด
ย่า
ชิ
ดูย่าดูมือย่าก่อนขาวจั๊วะเลย
มือขาว
เอาจ้วเลย ยอดเลย
มักเอออยู่ใส่นอง
มาเถอะ
ต้นเก่าเวลาเดิม
รอให้มันเดือดก่อน
ปุ๊บไปเอามะละกอเดี๋ยวพี่ไปเก็บมาอื้อ
โอ้
ธนาคารเห็นเอาไว้กินกับตำหุ่งกับแบ่งไว้เสร็จแล้ว
เอง
แบ่งไว้อยู่แบ่งไว้อยู่ชะอมเนี่ย มีใครกินค่อยไหม ไม่มีก็จะเอาหน่อยนึง แต่ถ้าเขาแบ่งไว้ห้ามมาแย่งค่อยนะ
จ้า
ชะอมเนี่ย เอายางไว้นะ ไม่เป็นไรกินกับส้มตำ กลัวคนกินด้วยไว้เยอะหน่อย โอ้ผักแล้วก็มีนี่ทุกคน
เยอะเลย
นี่ บอกเออก็สิเป็นหน่วยไปเด็ดมาแล้ว
อืม
ใครเนี่ย
น้องฟูแต่ไม่เป็นไรหรอกเอาโลดที่ต้องมันเป็นมากแล้วมันไม่แซ่บ
ไอ้ฟู บอกอื้อน้อย
พอดีแกง
คน
มีนี่ในนี้มีเก็บสามคนนั่นน่ะ
มีทั้งบักอึมีทั้งเครือบักอึมียอดบักอึทั้งใบบักอึ
เดี๋ยว ป้า ในนี้มีสามคนนะ
เหรอมีเห็ดฟางด้วย
เห็ดฟางจากสวน
มีใบแมงลัก
อันนี้คอยไปเก็บ
มีใบตู่มีผักชะอม
อันนี้ยาชิไปเก็บ
จริงๆป้าดาซื้อไอ้
อืม
ใบผักสะแงงมากับ
ผักสะเงงกับผักสะแงะ
ผักสะแงะ ผักสะแงะกับผักสะแงงทุกคน
สองอัน
อืม
แต่มันไม่ถือเดียวอัน
แต่ถ้ามันใส่กันมันจะชนกัน
เออ
ซื้อเบิ่งให้ในเด้อกองเด้อ
มันจะตำกัน แต่ถ้าเราพูดใกล้กันไปเราก็จะเพิ่มน้ำลายลงไปในหม้อนะคะทุกคน
มันจะเป็นรูป
มันก็จะยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้น
ตำส้มตำเหรอรูปอะไรเหลืองๆ
โอปลา
มะเขือ
ร้าหน่วงยังไม่หมดใช่ไหมแต่ปลาร้าแกงหมดไปแล้ว เพราะว่าเขาเห็นฝาสีม่วงนี่ฝาอันเดิมใช่ไหมเนี่ย
กล้องเราอยู่ข้างหลังเด้อ
แมน
อันนี้ตำนะสีม่วงนี่ใช้
เนียน
รู้แล้วรู้แล้ว
ตำ
อันสีเหลืองนี่ใส่แกง
ดูดิ ราคาเป็นหมื่นดูตั้งกล้อง
อันนี้อ่ะนี่หนุ่งแบบหนุ่งพิเศษ
โอ้เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว
จริงเป็นฝาเหลืองธรรมดา
เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง
นี่มันมีหลายสูตร
โอ้ดู
ยังไม่เดือดเลย
โอ้โห
รอ
โอ้ย นั่งรอหม้อเดือดก็ประมาณ1 ชั่วโมง
อ่ะผู้กำกับ โอ้ยมาซื้อเลย
อันนี้ค่ะ กินกับตำบักหุ่ง
อืม
ใส่จักหน้อยก็ได้
ส้มตำก็ ตำสักหน่อยจะเผ็ดแซ่บๆนัวๆว่าข้าวไม่ร้อนเนาะแต่ข้าวสวยค่อยร้อนอยู่ไม่เป็นไร
เผ็ดบอก
มาแล้วมาแล้วไฟมาแล้ว
มะละกอ มะละกอมันเริ่มเหลืองหมดแล้วเนาะ
เราก็กินไม่ทันไง
อืม
มะละกอต้นหนึ่งมีกี่ลูก
โอ้
แก่แล้วมันก็จะ
20 30
อ๋อไฟลุกขึ้นปั๊บหม้อดำปั๊บเลย
เป็นยังกับบอกไม่ได้
ไม่ไปทำไหม
หม้อไม่ดา
กระถินแก่ก็ได้อยู่หรอ
จับไม่เป็นไรเดี๋ยวขับเอา
กระทิงแก้กระทิงแก้
กระถินแก่เลยไปเอาเลย
โอ้มะละกอก็เหลืองแล้วนะพี่
มะละกอเหลืองเหลือง ไปเอาเร็วๆ เกาะข้าวเดียว
มากระถินแก่หรือมากระถินอ่อน
นำกันทั้งสอง
แก่พอ
อย่างละน้อย ไปแก่เอามาเลยเถอะ
ทำไมน้ำหม้อค่อยซื้อมาเป็นลังเป็นโหลเป็นหม้อ เดี๋ยวประมาณ2 ใบละหม้อ
อยู่ในครัวไงใส่เก็บถุงดำไว้
ไม่ได้ครัวใช่ไหม
เออ
เออที่ถุงดำ
ช้อนค่อยก็กำลังจะหมดแล้ว
จ้าจะหายไปสิเลยหมด
เข้าไปเอกค่อยเมื่อกี้ข้างนอกก็ช้อนมาช้อนมา
ช้อนก็ FC ส่งมาก็ไม่ใช่น้อยนะเยอะแยะ
น้อยเราก็กินกันหมดแล้วเราก็เลยได้แข็งแรงไง
อืม อืม
สวก็เลยแข็งแรงไงกินธาตุเหล็กเข้าไปเยอะ
กินช้อนเหรอ เออ
ธาตุเหล็กธาตุอลูมิเนียม
ของค่อยกับอยู่บ้านค่อยก็แอนอันหนึ่งค่อยอันหนึ่ง คนละอันเวลาไปตลาดเวลาซื้อมาก็ลืมตลอด
ซื้อมาอีกโลหนึ่งแล้วเมื่อกี้
เอาคนละอันเหรอ
เอ๊ะจังเลยวะเนี่ย ไม่ทันใจ
ไม่รู้จะหายไปไหนเหมือนกัน
ยาวอันหนึ่งสั้นๆอันหนึ่งก็เหี่ยนส่งคน
ใส่แล้วปลาร้า
แซ่บ
อร่อย หอมเลย
ย่าเอาไหมย่าปล่อยไหม
เอาเลยปล่อยเลย
ทำแล้วทำแล้วทำแล้วแต่ความนัวยังไม่แน่นหรอก
ของขี้เท่าไหร่
แต่ว่า ข้อนี้คือหน่วงพิเศษเอ้ยโหน่งพิเศษ
เอาหรอวะ ของขี้ปะโค
ตัวนี้นะนี่ตัวนี้นะตัวป้าออกมาจากเฮือน
ในเกลืออยู่ไหนเนี่ยนี่เกลือเหรอ
นี่
อ๋อนี่เกลือ ไม่ขาวน่ากินจังเลย
เอาละ เอาละป้าบอกว่าอย่าเผลอนะจะใส่กระเป๋า
เพราะว่ามีถุงด้วย
ใส่ปลาร้าเข้าไปยังไม่ได้ชิม ตำข้าวเบือใส่เกลือยังใช่ไหม ฟดแล้วฟดแล้ว ฟดแล้วจะจอดแล้ว มะละกอเราก็สับอย่างฉับไว
ยังไม่พอ
จริงๆมันใส่ถ้าใส่ปลาร้าแบบปลาร้านั่นน่ะมันจะแบบ
ผงนัวใส่แล้ว
เพราะมันจะเค็มอยู่
อืม
ผงนัวยังไม่ใส่
แต่เพื่อไปได้อันนี้ก็ได้เนาะ
มาใส่นี่เลย
ปลาแดกปลาค่ะเดี๋ยวมุมนั่นแกงเฮ็ดเนี้ยแซ่บแล้ว
อืมนอนนึง
มันนัวในอันนี้เลยคือมันปรุงในนี้
No no.
ไม่ต้องเอาปลาร้านั่นเลยปลาร้านี่แซ่บเลย
อืม
แต่ถ้าแกงเยอะก็แบบ คนยังไม่พอ ควันขึ้นแล้ว ใบยะนางสุกก็เอาผักใส่ผักลงเห็ดใส่ผักลง โอ้ยแซ่บมากเลยอ่ะนี่ขนาดเราไม่ได้ใส่ไอ้
อุ้ย
นี่นะเราไม่ได้ใส่อันนี้นะแต่แซ่บแล้วอ่ะ แต่ว่าเผื่อเราใส่ผักแล้วมัน ผักมันดูด บอกจริงอร่อยจริงนะ นี่ก็
แซ่บ
เอา
ใส่แค่
เลยเหรอ
มาซิ
นี้นะ
มาซิมแม่
อ้าวใส่ผักแล้ว โอ้โหมาเป็นกะละมังเลย
หน่อไม้เราต้มแล้วใบยะนางสุกก็คือ
เหรอ
น้ำยะนางสุกก็คือได้ แต่ว่าโอ้ผักอีตูนคือสีหลายเนาะ คือเก็บมาแบบว่ากินกับขนมจีนได้เลยอ่ะ
อืม
ผักอีตูน
บ่ใส่เบิดก็ได้อย่ามันเปื้อนอย่ามันขม
แต่ไม่อย่ามันหึ่น
อืม
ใส่พอหอม แต่ว่ามันก็ใส่หมดมันก็หอมมาก
รอเห็ดสุก
เห็ดแล้วก็เพาะเองปลูกเองกินเอง กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดเห็ดก็ได้ ออกมาดอกสองดอกก็เก็บ ต้องคนนะเผื่อว่าข้าวเบื่อมันนั่นแต่ว่านี่คือเขาคนตั้งแต่แรกแล้ว ข้าวเบื่อเลยไม่ติดก้นหม้อ
ป้าที่บ้านเอาแต่น้ำไงไม่ได้เอาเม็ด
ข้าวเบื่อยังตำยังมีเม็ดอีกเหรอ แสดงว่าตำพอกระเทินเลย
ดูดิ ดูดิ
ขึ้นแล้ว
ตอนเย็นนะโต ไปใส่
ลงมาชิมปลาแดกแซ่บมาก
ว่าเบิดแล้ว
เดี๋ยวแล้วขวดหนึ่งเดี๋ยวจะเบิดมันนี่ละนี่ ชิมอยู่นี่ก็จะหมดหม้อแล้วเนี่ย ก่อนไม้จะสุกใบยะนางจะสุกเนี่ย หมดแล้วน้ำพระเจ้าไม่ได้ซดแล้ว
โอ้น่ากินมากเลย
แซ่บขนาดนี้วะเนี่ย
มาเอามาไปนะ
นัวมากเป็นแซ่บ
มากระดิ่งมา
จีบอกป้าต้องใช้ช้อนชิมสิ
ไปเอาไอ้ปูก่อน
มันสายไปแล้วก็ชิมทัพพีชิมหลายรอบแล้ว นี่บอกตรงทุกคนเราไม่ได้ใส่ผงชูรังนะ ยังไม่ได้ใส่นะชิมดูดิไม่เชื่อพวกเจ้ามันคนแล้วนี่มา
อืม
เชื่อพวกเจ้าชิมดูเห็ดสุกแล้วก็ใส่ผักเลย โอ้ผักเต็มหม้อหนึ่งคนละไปได้เก็บผักเราไปกัน ไอ้ปูก็พามันกินผักเลยมันมากินแต่เนี่ยผักมันต้องพาเก็บหลาย
มันงามก็ใส่เอา
มันงานใส่เอาใส่เอาอะไร โอ้ประดับ ปอบกระถินปานพนักงานโรงงานใช้งานเครื่องจักรบัน
จุบจบจุบจบเลยเหรอ
จับเลย โอ้มีพริกโดดด้วย ใส่ลงไป ใส่ลงไปปุ้น ชะอมต้องใส่ปิดท้ายกับใบแมงลัก
โอ้มันหอมเลย
โอ้โหน่ากินมาก
แอนอย่าถึงน้ำลายไหลนะพี่แอน
โอ้น้ำลายไหลแล้วนี่เดี๋ยว
เออ เดี๋ยวจะไปแกงดอกไม้เจกินบ้าง
น้ำลายไหลเลยเห็นแบบนี้อื้อหือสีสวยด้วยนะ
ไปไปไปขอไปขอแล้ว ขอ
ย่าเอาย่าย่า
มาจากไหน
ฮะ
มาจากไหน
ฟองนั้นน่ะไข่ฟองนึง
เจ๊
ไข่ปลากระป๋องฟองเดียว ในเดี๋ยวบ้านซีแจกเอาหมดนะ
ได้ไข่ ได้ไข่ได้ไข่ฟองเดียวบอกไม่อิ่มขอแกงหน่อไม้
อิ่มหรอ มาที่นี่เขาแกงเป็นหม้อๆ
วันก่อนแกง
อร่อยจริงนะ
เลย
จริงไม่ได้ใส่ผงชูรสตอนนั้นเนี่ย
อร่อยที่น้ำปลาร้า
ในน้องวุ้นเส้นมาโอยซีโอยน้ำเต้นเลยเนาะ
อร่อยจริงแต่ว่า
วันก่อนแกงเขาก็แกงใส่กะละมังเขียวให้กิน
ถ้าเติมก็ยิ่งหอมยิ่งเติมยิ่งหอม
แกงใส่กะละมังเขียว
เขาแกงใส่กะละมังเคี่ยวปะแตน
เออ
อืม
เขาแกงใส่กะละมัง
มันไม่นั่นบอ
ใคร
มันไม่ละลายบอ
เคี่ยว
ใครแกงใส่กะละมังเขียว
วุ้นเส้น
แกงวุ้นเส้นใส่กะละมังเขียว
เออ
มือดูที่นี่เขาแกงอะไรน่ากินเนาะ ขอจากถ้วยหน่อย
เจ้าก็มามุกนี้เขาก็ไม่ทันมุกเจ้าแล้วเขาไม่ได้ดูอะไรเลย Happy Birthday หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไงในงานวันเกิดวุ้นเส้นนั่นไงเนี่ย ไปยังบ้านโอยพอในเวียเต้
เอาเค้กลงแกง
เห็นป้าแตนชิมแล้วชิมอีกสงสัยไม่ได้กินของแท้แล้วตอนนี้อิ่มแล้วแกชิมก็หมดแล้ว อิ่มแล้วไม่ต้องมากินข้าว
อร่อยจริงเขาจะซดตลอดเลยนะมันแซ่บดีเลย
แซ่บกับปลาร้าปลาร้าปลาร้าแซ่บมันก็ต้อง
เอามันแซ่
อืม
แซ่บ
บจริงไม่เชื่อชิมดูสิ
ทุกอย่างถ้าน้ำปลาร้านัวนะอร่อย
อืม
โอ้โหมัน
หมด
น่ากินจริงๆเลย
คือไม่ได้ใส่ผงชูรสแล้วนะเนี่ยจะบอกให้
เราต้องไปพิสูจน์
เออมาพิสูจน์เลย
ไปพิสูจน์ทุกคน
เสือมาเสือมา
เดี๋ยวจะต้องมาพิสูจน์แล้ว
เออ เออ
ไปเสือพาไป
โอ
ย่าเตรียม้ผ่าแตงโมด้วยย่าเดี๋ยวเราเครื่องทับ
ย ฟังเสียงน้ำเดือดก็อร่อยแล้ว
ชิมมาช้อนมาชิมแล้วไม่เชื่อค่อยน่ะ
นี่แหละ
เออเอาไปเร็ว
ว่า
ซิม
ทัพพีเป็นของค่อย
เออ
FC ไม่ต้องติงนะว่าทัพพีเนี่ยมันตักในหม้อแล้วกินเข้าปากของย่าชี้ขี้มือคั้นใส่เต็มๆเลยเนี่ย
ช้อนใครช้อนมัน
ยามัน
ไม่แตกต่างเลยทุกคน
ยาว
พออย่างน้อยเขายังใช้ช้อนนะ
เออก็ดูมื อย่าชิขาจั๊วะเลยนะ
เออเขาชั่วเลยเอาเสือเป็นไงทำ
เออ
วันนี้ทุก
กิน
จริงเสือ
คนต้อง
แล้วเป็นไง
ยังไม่ได้ใส่อะไร
กิน
หันไปทางกล้องนู้นด้วย
เลยไหม
อู้
ดิกล้องนู้น
มันบังกล้องเขาเด้
จริง
อร่อยจริงๆอันนี้เราไม่ได้โม้
อเสือ
ย่า
เลยนะ
เห็นป้าใส่อะไรไหม่ล่ะใส่แค่ปลาร้า
ทำไปบอกว่ารักกูหลงกูรักกูหลงกูไง
ใส่ปลาร้าเขาเบื่อ
มันอร่อยที่ปลาร้า
อ่ะ เสือ
เออ
อันนี้การันตีเลยคือกลิ่นปลาร้ามันออกมา
หันมา เออ
ชัดมากเลย
ถ้าปลาร้านัวทำ
ใส่แกงอ่ะ
อืม
เมนูอะไรก็อร่อย
โอ้ขวดละ3,000ก็กล้าซื้อถ้าอร่อยแบบนี้น่ะ
นี่เห็น
จริงเห็นไหมเนี่ย
เออ
ไหมขนาดส้มตำนี่น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
โอ้ อร่อยจริงนะ
โอ้ยหอมมาก
อืม
ไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะ
เลย
อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะ ชิมอีกแล้ว FC เอ้ย
ชิมอีกแล้ว
ไม่ได้กินข้าวแล้วงานนี้อิ่มพอดี
อร่อยจริง
อร่อยจริงๆมันปลาร้า
อร่อยจริง
หมดนะ
มันโดดออกมา
มาแล้วนะ
ชมลง
มาแล้วคนอยากกินน่ะ
ชะอม
อ้าวชะอมลุงป่ะ
ลุงมันแซ่บจริงๆนะ
พิสูจน์พิสูจน์มาแล้ว
เออ
ปลาร้าเนี่ย
มาพิสูจน์ชิมหน่อย
ลุงป้าปลาร้านัวลุง
นัวแท้
อืม
จริงในกล้องไม่เห็นเลยไม่ได้ใส่อะไรเลยฉันไม่ได้ใส่อะไรเลย
อืม
อุ้ย
ฮะ
อ่ะส้มตำก็สีสวยด้วย
บางละจัน
อะไรวะ
อันนี้ใส่สูตรไหนเนี่ย
ตาซิมก่อน
โอ้โห
ยายยังไม่ทันได้ซิมตาซิมก่อนแล้ว
เอา ทำไมกระเด็นเข้าตาแล้ว
เฮ้ย คนถึงก้นมันนะ
เกิดอะไรขึ้นน้องพูดทำไมตามไปร้องไห้
นัวแน่ๆ
คนถึงก้นเปล่า
มันแซ่บ
ถึงซิม
อ้าว
อร่อยจริงลุงอร่อยมากคือน้ำปลาร้านี่แบบสุดยอดจริงๆนะ
ลุง ป้าบ้านยกให้หน่อยเดี๋ยวดิลุงชิม ปลาร้าอร่อยจริง
ยกให้หน่อย
มันสมคำว่าลุงป้าปลาร้านัวนะ
โอ้ย
นี่ยังไม่ได้ใส่ผงชูรสเลย
เมื่อไหร่จะตักมาได้ดี
เป็นไง <laughs>
หิวแล้ว
เมื่อไหร่จะตักมาสักที
อ๋อลุงจิมแล้วบอกว่าเมื่อไหร่จะตัก
เออ
เสร็จแล้ว
เอ้า สักที ไป
โอ้เสือใส่ชอบลงไปยิ่งแซ่บ
เอาเยอะ
โอ้
โอ้
เขาบอกเมื่อไหร่จะตักสักที
โอ้ย
ใส่พระอมใส่พระอีตูพ่อมาได้เนี่ย
เออ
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 โอ้ยใส่อย่างไรแล้ว
ให้ตัวบอใส่ผักใส่แง่พร้อมผักใส่แง่พร้อม
เออ
มีทุกผักเลย
อืม
โทรศัพท์ใครเนาะโทรใครโทรมาเนา
โทรศัพท์ย่าหรือเปล่า
โอ้อร่อยมาก
ะ
เอา FC
เลยอ่ะ
ดูสีส้มตำ
อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว
อร่อยจริง
อืม
เขากินกี่ช้อนแล้วเนี่ย
เยอะแล้วมาเยอะแล้ว
ใครโทรมาเนาะ
อิ่มพอดีแล้วป้า
ปองได้เฮ้ยส้มตำก็เสร็จพอดี